เอากินกล้วย มันมีเนื้อร้องด้วยเหรอข้างข้าวกินกล้วย
มีใครให้เก่ากว่านี้ไหม
เอาไปใส่กับอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
อะไร
รู้สึกตัวเองเหนื่อย
อนุญาตอนุญาตนอนน้อยให้งอแงได้
นั่งคุยแล้ว
เออนั่งไหม
หาที่นั่งไหม
เออนั่งไหม
หาที่นั่งเถอะ
เออ
ไม่ค่ะไม่
พี่เซอร์เอาเก้าอี้ให้น้อง
เตรียมจะนั่งตามแล้ว จบไหม
นี่แค่นั่งนี่ล้อมวงแล้วแจกใคร
ไงเก้าอี้ส่งเก้าอี้ให้น้องไป
เออเออนั่งนั่งนั่งจะได้ไม่เมื่อย
นั่งจริงจังมากถ้านั่ง
นั่งเถอะ
นี่ก็ได้ครับไม่เป็นไร ขอบคุณครับไม่เป็นไร เดี๋ยวจะโดนเขาดุเอา
ถ้างั้นขยับเข้าไปตรงกระเป๋าพี่เจมไหมอะแล้วล้อมวงเข้าไปมันจะได้ใกล้ๆไง
ลอง
เนาะ
ขยับเข้าไป พอค่ะพอค่ะอย่าใกล้มากค่ะพอค่ะ
ไปใกล้ไปใกล้ไป นี่คือแบบ เรานี่ยังซูมอยู่น่าจะเป็นรูจมูกกันเลยทีเดียว